สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันออกมานำเสนอเกี่ยวกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2542 ค่ะ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 นะคะ ซึ่งการศึกษาไทยในอดีตนะคะ จะเน้นให้ความสำคัญกับการท่องจำ ไม่ได้ฝึกฝนให้คิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลนะคะ การวัดและประมวลผลก็มุ่งเน้นตัวความรู้ความจำมากกว่าความคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ จึงทำให้ผู้เรียนนะคะ ไม่ค่อยมีความสุข ค่อนข้างเครียด วิตกกังวลสูง ไม่มีทักษะในการประยุกต์ เอาความรู้ไปใช้ในการแก้ปัญหานะคะ และก็ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นนะคะ เราจะรู้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะด้อยกว่าประเทศอื่นมากนักเลยนะคะ ในปีพุทธศักราช 2517 ถึง 2519 นะคะ วงการศึกษาไทยนะคะ พยายามเรียกร้องให้ปฏิรูปการศึกษา แต่มีการชะงักเพราะว่าเกิดความรุนแรงทางการเมือง เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 นั่นเองค่ะ ในปีพ.ศ. 2540 นะคะ ได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ การพยายามปฏิรูปการศึกษาจึงเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง จากความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการศึกษาแห่งชาติ หรือสกส.นะคะ กับสมาชิกสภา ร่างรัฐธรรมนูญ สสร.สายการศึกษา และครั้งนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีนะคะ เมื่อได้รัฐธรรมนูญได้กำหนดสาระสำคัญเกี่ยวกับการศึกษา ไว้หลายเรื่องนะคะ โดยเฉพาะ2เรื่องที่สำคัญเลยก็คือความเสมอภาคในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 12 ปี มาตรา 43 โดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายและกำหนดให้มีกฎหมายการศึกษาแห่งชาติเพื่อปรับปรุงการศึกษาให้สอดคล้องกับ การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมนะคะ การเสนอร่างและประกาศใช้บังคับนะคะ โดยจะมีดังต่อไปนี้นะคะ 1. คณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติหลักการเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2541 ค่ะ 2. วุฒิสภาแก้ไขปรับปรุงนำเสนอสภาผู้แทนราษฎรอีกหนึ่งครั้ง เห็นชอบและกราบบังคมทูล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยเมื่อ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2542 ค่ะ 3. พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงลงพระปรมาภิไธยเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2542 4. ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาฉบับที่ 116 5. มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2542 เป็นต้นไป 6. พระราชบัญญัติฉบับนี้ถือว่าเป็นกฎหมายที่ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดฉบับหนึ่งเลยนะคะของไทย เพราะเกิด จากความร่วมมือของทุกฝ่ายร่วม 500,000 คนด้วยกันค่ะ การดำเนินการเมื่อพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติใช้บังคับจะมี 5 เรื่องใหญ่ๆ ดังนี้นะคะ 1. เรื่องที่ต้องดำเนินการทันทีนะคะ โดยจะมีหัวข้อย่อยดังนี้ค่ะ คือ 1.1 จัดตั้งสำนักงานปฏิรูปการศึกษา 1.2 ให้มีคณะกรรมการสรรหาคณะกรรมการบริหารสำนักงานปฏิรูปการศึกษาคณะหนึ่ง โดยมีจำนวนทั้งหมด 15 คนค่ะ 2. เรื่องที่จะต้องดำเนินภายใน 1 ปี นับตั้งแต่พระราชบัญญัติมีผลบังคับใช้ ประมาณสิงหาคม พุทธศักราช 2545 ได้แก่การออกกฎกระทรวงเพื่อแบ่งระดับประเภทการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการออกกฎหมายเพื่อแบ่งระดับการเทียบระดับการศึกษานอกระบบ หรือการศึกษาตามอัธยาศัย 3. เรื่องที่ต้องดำเนินการภายใน 3 ปี ประมาณสิงหาคม พุทธศักราช 2545 ได้แก่ดังนี้นะคะ 1. ต้องจัดการศึกษาให้บุคคลมีสิทธิและโอกาสเสมอกัน ในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 12 ปี 2. ต้องจัดระบบการบริหารและการจัดการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเสียใหม่ดังนี้นะคะ 2.1 ยุบกระทรวงศึกษาธิการทบวงมหาวิทยาลัย 2.2 ตั้งสำนักงานรองรับมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา 2.3 ตั้งสภาและคณะกรรมการจำนวน 4 องค์ภายในกระทรวงการศึกษาศาสนา 2.4 ตั้งสถานศึกษาของรัฐที่ต้องจัดการศึกษาระดับปริญญาเป็นนิติบุคคล 2.5 การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานและอุดมศึกษาระดับต่ำกว่าปริญญา 2.6 การกระจายอำนาจการบริหารและจัดการศึกษา 2.7 การบริหารและการจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และ 2.8 นะคะ การบริหารและการจัดการศึกษาของเอกชนค่ะ 3. การจัดระบบกระบวนการผลิตการพัฒนาครูอาจารย์และบุคคลทางการศึกษาก็จะได้แก่ดังนี้นะคะ 3.1 จัดตั้งกองทุนพัฒนาครูอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา 3.2 จัดตั้งองค์กรวิชาชีพครูผู้บริหารศึกษาและผู้บริหาร 3.3 จัดตั้งองค์กรกลางบริหารงานของข้าราชการครู 3.4 ให้มีกฎหมายว่าด้วยเงินเดือน ค่าตอบแทน สวัสดิการ และสิทธิประโยชน์เกื้อกูลอื่นๆ 3.5 แก้ไขปรับปรุงพระราชบัญญัติครูพุทธศักราช 2488 และพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครู พุทธศักราช 2521 ค่ะ 4. เรื่องที่จะต้องดำเนินการภายใน 5 ปี ประมาณสิงหาคม 2547 ก็ได้แก่ การปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย กฎ ข้อบังคับ ระเบียบ ประกาศ คำสั่งเกี่ยวกับการศึกษาศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม 5 เรื่องที่จะต้องดำเนินการภายใน 6 ปี ประมาณสิงหาคม 2548 ได้แก่ การประเมินผลภายนอกครั้งแรกของสถานศึกษาทุกแห่งค่ะ สาระควรรู้ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ในปีพุทธศักราช 2542 จะมีดังนี้นะคะ 1. เป็นพระราชบัญญัติการศึกษาฉบับแรกของไทย และมีประชาชนเข้าร่วมส่วนมากที่สุดเป็นฉบับหนึ่ง 2. ประกาศใช้เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2542 และก็มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ในปีพุทธศักราช 2542 3. เกิดขึ้นจากการผลของมาตรา 43 ประกอบมาตรา 335 4. กระทรวงที่รับผิดชอบจัดการศึกษาของชาติมีเพียงกระทรวงเดียวก็คือกระทรวงการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม 5. การศึกษามี 3 รูปแบบคือ 1. การศึกษาในระบบ 2. การศึกษานอกระบบ และ 3. การศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ 6. การศึกษามี 2 ลักษณะคือ 1. การศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. การศึกษาตลอดชีวิต 7. ผู้สอนมี 2 ประเภทคือ 1. ครู 2. และคณาจารย์ 8. บุคลากรทางการศึกษามี 3 ประเภทคือ 1. ผู้บริหารศึกษา 2. ผู้บริหารการศึกษา 3. ผู้สนับสนุนการศึกษา 9. สถานศึกษาทุกแห่งจะต้องมีการประกันคุณภาพการศึกษาใน 2 ขั้นตอนคือ 1. มีการประกันคุณภาพภายใน 2. มีการประกันคุณภาพภายนอก
10 จุดมุ่งหมายของการจัดการศึกษานะคะ 1. พัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ 2. พัฒนาคนไทยให้มีสติปัญญา ความรู้ และคุณธรรม ข้อ 3 พัฒนาคนไทยให้มีจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต ข้อ 4 พัฒนาคนไทยให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 11 หลักสำคัญในการจัดการศึกษามี 3 อย่างคือ 1. เป็นการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชน ข้อ 2 ให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา 3. การพัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง 12 หลักสำคัญในการจัดระบบโครงสร้างและกระบวนการจัดการศึกษามี 6 อย่างคือ 1. นโยบายมีเอกภาพ การปฏิบัติหลากหลาย 2. กระจายอำนาจสู่เขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อ 3 มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา จัดระบบประเมินประกันคุณภาพการศึกษาทุกระดับและทุกประเภทการศึกษา ข้อ 4 ส่งเสริมมาตรฐานวิชาชีพครู คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา และพัฒนาครู คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ข้อ 5 ระดมทรัพยากรจากแหล่งต่างๆมาใช้ในการจัดการศึกษา ข้อ 6 การมีส่วนร่วมของบุคคล ครอบครัว ชุมชน องค์กรชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เอกชน องค์กรเอกชน องค์กรวิชาชีพ สถาบันศาสนา สถานประกอบการ สถาบันสังคมอื่น ข้อ 13 การจัดการศึกษาต้องให้บุคคลมีสิทธิและโอกาสเสมอกันในการได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 12 ปี อย่างทั่วถึง มีคุณภาพไม่เก็บค่าใช้จ่าย ข้อ 14 การจัดการศึกษาสำหรับบุคคลซึ่งมีความบกพร่องทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อบรม อารมณ์ สังคม การสื่อสาร และการเรียนรู้ ข้อ 15 การจัดการศึกษาให้แก่ผู้มีความสามารถพิเศษ ต้องจัดด้วยรูปแบบที่เหมาะสมโดยคำนึงถึงความสามารถของบุคคลนั้นๆ ข้อ 16 บิดามารดาผู้ปกครอง สามารถจัดการศึกษาให้บุตรของตนได้เอง ข้อ 17 สถานศึกษาจะจัดการศึกษาเฉพาะในระบบหรือนอกระบบหรือตามอัธยาศัยหรือทั้งสามรูปแบบก็ได้ ข้อ 18 การจัดการศึกษาทุกรูปแบบไม่ว่าในระบบ นอกระบบหรือตามอัธยาศัย ให้มีการถ่ายโอนผลการเรียนกันได้ ข้อ 19 การศึกษาในระบบมี 2 ระดับ คือ 1. การศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. การศึกษาระดับอุดมศึกษา ข้อ 20 การศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดไม่น้อยกว่า 12 ปี ก่อนระดับอุดมศึกษา ข้อ 21 การศึกษาระดับอุดมศึกษามี 2 ระดับ คือ 1. ต่ำกว่าระดับปริญญาตรี 2. ระดับปริญญาตรี 22 การศึกษาภาคบังคับใช้เวลา 9 ปี โดยให้เด็กซึ่งมีอายุย่างเข้าปีที่ 7 ถึงย่างเข้าปีที่ 16 เข้าเรียนในสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เว้นแต่การสอบชั้นปีที่ 9 23 แนวการจัดการศึกษา ยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความรู้ ความสามารถเรียนรู้ และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด 24 การจัดการศึกษาเน้นความร่วมมือระหว่างบุคคล ครอบครัว ชุมชน องค์กรชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เอกชน สถาบันสังคมต่างๆ 25 กระทรวงการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม มีองค์กรหลัก 4 องค์กร คือ สภาการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการการอุดมศึกษา คณะกรรมการการศาสนาและวัฒนธรรม 26 สภาการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งชาติ มีหน้าที่พิจารณาเสนอนโยบายและแผนการมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ 27 คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีหน้าที่พิจารณาเสนอนโยบาย แผนพัฒนามาตรฐานหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อ 28 คณะกรรมการการอุดมศึกษา มีหน้าที่พิจารณาเสนอนโยบาย แผนพัฒนาและมาตรฐานการอุดมศึกษา ข้อ 29 คณะกรรมการการศาสนาและวัฒนธรรม มีหน้าที่พิจารณาเสนอนโยบาย แผนพัฒนาด้านศาสนา การสนับสนุนทรัพยากร 30 การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานและอุดมศึกษาระดับต่ำกว่าปริญญาตรี ให้ยึดเขตพื้นที่การศึกษา ข้อ 31 การศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เขตพื้นที่การศึกษาประกอบไปด้วย ผู้แทนองค์กรชุมชน ผู้แทนองค์กรเอกชน ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครู ผู้แทนสภา ผู้แทนสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพบริหารการศึกษา ผู้แทนสมาคมผู้ปกครองและครู ผู้นำทางศาสนา ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษา ศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม ข้อ 32 แต่ละสถานศึกษาต้องมีคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสถานศึกษาระดับอุดมศึกษาระดับต่ำกว่าปริญญา เพื่อกำกับส่งเสริมสนับสนุนกิจการของสถานศึกษาประกอบไปด้วย ผู้แทนผู้ปกครอง ผู้แทนครู ผู้แทนองค์กรชุมชน ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนศิษย์เก่าของสถานศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษา 33 สถานศึกษาเอกชนให้มีฐานะเป็นนิติบุคคลและมีคณะกรรมการบริหารประกอบไปด้วย 1. ผู้บริหารสถานศึกษาเอกชน 2. ผู้รับใบอนุญาต 3. ผู้แทนผู้ปกครอง 4. ผู้แทนองค์กรชุมชน 5. ผู้แทนครู 6. ผู้แทนศิษย์เก่า 7. ผู้แทนคุณวุฒิ 34. การรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา มีองค์กรมหาชนทำหน้าที่พัฒนาเกณฑ์ 35 ครู ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา และบุคลากรทางการศึกษาต้องมีใบอนุญาต 36 รัฐจะต้องส่งเสริมสนับสนุนการผลิตและพัฒนาแบบเรียน ตำรา หนังสือทางราชการ สื่อสิ่งพิมพ์ ค่ะ กลุ่มดิฉันก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ